มาอัปเดตนะคะในเรื่องของ Amalgamate นะคะ Amalgamation ของทาง CPAXT นะคะก็มีการจริงๆมีการประกาศว่าจะทำการ Amalgamate ระหว่าง CPAXT กับบริษัทเอกชัย Distribution System เนี่ยตั้งแต่ช่วงต้นปีละนะคะตอนนี้ก็ดำเนินการมาจนถึงเกือบ complete ละเกือบแล้วเสร็จแล้วนะคะก็เอ่ออัปเดตเพิ่มเติมในช่วงนี้ให้ก็คือว่าเอ่อเดี๋ยวทางบริษัทเนี่ยมีการประกาศสองเรื่องหลักๆที่เพิ่งเพิ่งประกาศมาในช่วงวันสองวันนี้ก็คือ เดี๋ยวจะมีการหยุด การเทรดประมาณเก้าวัน นะคะตั้งแต่วันที่ยี่สิบกันยาจนถึงวันที่สองตุลาแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเทรด ในวันที่สามตุลานะคะแล้วก็ มีจะมีการเปลี่ยนชื่อ CPAXT เป็น CPAXT นะคะในช่วงวันที่ยี่สิบเพราะฉะนั้นก็น่าจะไม่ได้มีผลอะไรแล้วเดี๋ยว
อืม
Newco เนี่ยก็จะกลับมาเทรดใน ticker เดิมก็คือ CPAXT นะคะ CPAXT ในวันที่สามตุลานะคะ ซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยนะคะที่มีการ หยุดเทรดเนี่ยตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็จะมีการจัด ประชุม ผู้ถือหุ้นร่วมนะคะระหว่าง CPAXT กับเอกชัย Distribution System เนี่ยในวันที่ยี่สิบสามกันยานะคะแล้วก็มีปิดสมุดสำหรับ ผู้ถือหุ้นนะคะที่จะเปลี่ยนไปเป็นผู้ถือหุ้นในในมีการจัดสรรหุ้นของ Newco เนี่ยวันที่ยี่สิบสี่นะคะ ในระหว่างนั้นเนี่ยพอมีการจัดประชุมปิดสมุดแล้วนะคะการกระจายหุ้นก็มีการประกาศสัดส่วนไว้ตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าสำหรับผู้ถือหุ้นเดิมนะคะของ CPAXT เนี่ยก็จะ มีสัดส่วนการแลกหุ้นใหม่เท่ากับประมาณ ศูนย์จุดเก้าแปดห้าหก หุ้นใหม่ของบริษัทหุ้นของบริษัท Newco นะคะแล้วก็ผลของมันนะคะถ้าพูดให้เห็นภาพง่ายขึ้นนะคะสำหรับผู้ถือหุ้นปัจจุบันของ CPAXT เนี่ยอาจจะเห็นจำนวนหุ้นนะจำนวนนะคะ หุ้นเนี่ยในมือเนี่ยจะลดลงประมาณสัก หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ตามสัดส่วนของหุ้น
อืม
จดทะเบียนของบริษัทใหม่นะคะที่ มีจำนวนหุ้นที่ลดลงประมาณ หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะคะแต่ว่า จริงๆแล้วทุนจดทะเบียนเพิ่มขึ้นนะคะตามการ amalgamate และพาเนี่ยจะเป็นมีการเปลี่ยนจากพา พาของบริษัท CPAXT ปัจจุบันคือ ศูนย์จุดห้า บาทต่อหุ้นนะคะแล้วก็พาของ Newco เนี่ยจะเป็นหนึ่งบาทต่อหุ้นนะคะ ผลของการที่จำนวนหุ้นลดลงนะคะน่าจะทำให้จำนวนราคานะคะในกระดานเนี่ย หลังการเปิด กลับมาเทรดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นเพื่อสะท้อน มูลค่านะคะของบริษัทเนี่ยในสัดส่วนเดียวกันก็คือน่าจะเพิ่มขึ้นจากราคาปิดวันนี้ประมาณ หนึ่งจุดสี่สี่ เปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็ถ้าดูในเชิงของ Pro forma Financial Statement เนี่ยนะคะเทียบของปีที่แล้วนะคะปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยตัว อี พี เอส ก็มีการปรับเพิ่มขึ้นในสัดส่วนเดียวกันนะคะรวมไปถึง Book Value ด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นก็เพื่อความเข้าใจนะคะก็ลงรายละเอียดให้ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองของเราเนี่ยก็คือการปรับโครงสร้างภายในในครั้งนี้น่าจะไม่ได้มีผลต่อสัดส่วนการถือหุ้นของ CPAXT อย่างมีนัยยะ เมื่อเทียบกับปัจจุบัน เลยนะคะแล้วก็ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับเนี่ยก็ recap เรื่องนี้เนี่ยมองว่าในระยะมันจะเป็นผลในระยะกลางถึงยาวมากกว่านะคะ Synergy ที่มีการคาดการณ์ว่าจะได้จากการทำ Amalgamate เนี่ยอยู่ใน มูลค่าประมาณสัก ห้าพัน ล้านหรือเทียบเท่าประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายของ CPAXT ณ ปัจจุบันนะคะเอ่อ Synergy ที่จะได้เนี่ยจะผ่านทั้งทาง Trade และ Non Trade นะคะจะมาจากในส่วนของ Logistics นะคะที่จะสามารถทำร่วมกันได้มากขึ้นนะคะ การ จัดซื้อสินค้านะคะทั้งในประเทศและต่างประเทศก็จะทำจะเป็นการรูปเป็นรูปแบบในการที่ทำร่วมกันนะคะก็น่าจะได้ Benefit ที่เพิ่มเติมขึ้นหรือราคาที่ดีขึ้นรวมไปถึงการทำ Promotion Joint ทำ Joint Promotion Campaign นะคะในแง่ของการตลาดต่างๆรวมไปถึงการ Lean Back Office ที่น่าจะทำได้ดีขึ้นนะคะในส่วนของเราเองเนี่ยมีมุมมองว่าตรงนี้น่าจะช่วยทำให้ลดผลกระทบในจากการ Transfer Pricing รวมไปถึงขั้นตอนต่างๆที่อาจจะยังมีการทับซ้อนกันอยู่ในปัจจุบันนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ย Transaction นี้ก็มี Cost นะคะที่เริ่มรับรู้มาตั้งแต่ไตรมาสสองแล้วแต่มูลค่าไม่ได้เยอะ <coughs> ขอโทษค่ะ เอ่อประมาณไม่เกินโดยรวมเนี่ยไม่ไม่ควรเกินประมาณหนึ่งร้อยล้านนะคะที่บริษัทเคยมีการแจ้งเอาไว้นะคะแล้วก็เอ่ออันนี้ก็เป็นภาพรวมๆนะคะที่ที่ที่เราจะเห็นได้จากไทม์ไลน์ณปัจจุบันเนี่ยที่บอมโชว์ในสไลด์เนี่ยณวันนี้เราอยู่ใน stage ที่มีการวงกลมนะคะคือ late September นะคะก็เหลืออีก ไม่เยอะนะคะประมาณต้นต้นต้นเดือนหน้าเนี่ย process ทั้งหมดก็น่าจะแล้วเสร็จนะคะในแง่ของ operation ขออนุญาตในในรอบในในในวันนี้ก็ขออนุญาตมาอัปเดต Same Store Sales ของ CPAXT ให้นะคะในช่วงสองเดือนครึ่งของไตรมาสสาม
อืม
นะคะว่า Same Store เองยังเป็นบวกนะคะอยู่ใน pace ประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่นะคะทั้งธุรกิจ บี ทู บี ก็คือ Makro และ บี ทู ซี ก็คือเอ่อ Lotus นะคะโดยที่ตัว drive หลักเนี่ยจะมาจากเอ่อ ยอดขายทางฝั่งออนไลน์ที่ยังทำได้ดีต่อเนื่องโดยเฉพาะในช่วงของเอ่อฤดูฝนเนาะที่เอ่อผู้บริโภคก็อาจจะ prefer ที่จะสั่งออนไลน์มากกว่านะคะเมื่อเทียบกับเอ่อการที่ไป visit store นะคะซึ่งเราเห็นได้จาก traffic ที่ลดลงจากในหลายๆผู้ประกอบการนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นตัวช่วยที่ดีในช่วงช่วงฤดูกาลนี้นะคะแล้วก็ยังมีข้อเด่นจากเรื่องของเอ่อ ความได้เปรียบในแง่ของสินค้ากลุ่ม Fresh Food นะคะที่ CPAXT แล้วก็ Lotus เอ่อ CPAXT ที่ผ่าน Makro กับ Lotus เนี่ยที่ทำได้ดีมาในช่วงที่มามาตลอดนะคะก็ก็ก็เป็นตัวช่วยนะคะอย่างไรก็ตามถ้าเราเทียบกับไตรมาสสองเนี่ยเราคิดว่า ภาพรวมของ Consumption ซึ่งเราก็เห็นแหละว่ามันอาจจะ soft ลงตามฤดูกาลเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย lead มาที่ตัว Earnings ที่เราคาดว่าจะเห็นในไตรมาสสามเนี่ยน่าจะ ยังมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ในเทอมของ Year on Year นะคะโดยที่เรามองไปว่าตัว Margin Expansion น่าจะเป็นตัว drive หลักในขณะที่ เอ่อ Sales เนี่ยก็เติบโตสอดคล้องกับ Same Store อย่างที่เราอัปเดตไปนะคะส่วน Q on Q เนี่ยอาจจะ soft ลงได้นะคะเพราะว่าเอ่อเป็นผลของฤดูกาลซึ่งน่าจะเป็นภาพของที่ค่อนข้างจะปกติสำหรับสำหรับ sector นี้นะคะในในแง่ของ Recommendation เรายัง maintain outperform นะคะ Target Price ณปัจจุบันยังอยู่ที่สามสิบแปดบาทแต่ถ้าหลังการ Amalgamate ซึ่งจะมีผลในเรื่องของจำนวนหุ้นที่ลดลงเนี่ยก็จะราคา Target เราก็จะถูกปรับนะคะเป็น สามสิบแปดจุดหก หรือว่าปรับเพิ่มขึ้นในสัดส่วนเดียวกันกับจำนวนหุ้นที่ลดลงก็คือประมาณ
อืม
หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับ
เอ่อเราเองเนี่ยเราคิดว่าปัจจัยที่ยังทำให้เรามองเป็นบวกกับ CPAXT นะคะโดยเฉพาะ Medium to Long Term ก็จะเป็นเรื่องของ Growth Outlook ที่น่าจะยังอยู่ในกรอบประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซี เอ จี อาร์ หมายถึงในช่วงอีกสามปีข้างหน้านะคะแล้วก็ Synergy Potential Synergy ที่น่าจะเป็น Upside นะคะสำหรับเอ่อตัวเลขที่เอ่อมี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 แชร์ไปเมื่อสักครู่ก็คือที่บริษัทมีการคาดการณ์ก็ประมาณ ห้าพัน ล้านเราอาจจะไม่ได้เห็นสะท้อนเข้ามาใน Earn ใน Earning หรือว่าเอ่อ Performance โดยรวมซะทีเดียวนะคะแต่ก็ให้เซนส์ของการ Saving นะคะแล้วก็แล้วก็การทำงานร่วมกันที่ดีขึ้นนะคะก็ประมาณนี้ค่ะบ๊อบ
อืม พี่ทิพย์ผมถามนิดนึงคือจริงๆจริงๆในฝั่งของทางกลยุทธ์เนี่ยผมเห็นด้วยกับทางพี่ทิพย์เลยนะชอบเลยนะครับถามพี่ทิพย์เพิ่มนิดนึงคือนักลงทุนเนี่ยเขาสามารถคาดหวังเรื่องของ Synergy ในเรื่องของ cost ที่มันทับกันไม่ว่าจะเป็น Logistics หรือว่า Distribute เนี่ยมันจะสะท้อนมาในงบการเงินเนี่ยที่อาจจะซ้อนผ่านกำไรที่มันเพิ่มขึ้นนิดๆหรือ margin ที่มันเพิ่มขึ้นนิดหน่อยอะไรเงี้ยช่วงไหนพี่
จริงๆแล้วเนี่ยพอหลัง Amalgamate เนี่ยเราน่าจะเริ่มเห็นผลเชิงบวกจากการที่ลดสัดส่วนลดผลจาก Transfer Pricing ได้เลยนะตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปนะคะเริ่มเริ่มทยอยเห็นตั้งแต่ปีหน้าเพราะฉะนั้นอ่าซึ่ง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 ตัวตัว
อา อืม
Synergy ที่เราพูดถึงเนี่ยทางบริษัทก็คาดการณ์แหละว่า ห้าพัน ล้านที่เราที่ที่มีการประเมินกันน่ะน่าจะอยู่ในกรอบประมาณสัก
อืม
สองถึงสาม ปีข้างหน้านะคะซึ่ง
อืม
เอ่อเอ่อส่วนหนึ่งเราคิดว่าน่าจะเริ่มเห็นได้เลยในปีหน้านะคะถ้าเอ่อเรื่องของการทำ Synergy ในที่ที่เราคิดว่าจะจะมาได้ก่อนเนี่ยเช่นเอ่อ Logistics ที่จะเอ่อทำได้ดีขึ้นนะคะการบริหาร Network ของการส่งขนส่งทำได้ดีขึ้นเราอาจจะเห็นเอ่อค่าขนส่งในสินค้าที่ผ่าน Delivery Service เนี่ยลดลงนะคะเพราะตอนนี้จริงๆ Delivery Service เนี่ยยังมี cost ของการขนส่งอยู่ประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ตรงนี้อาจจะช่วยได้ Transfer Pricing น่าจะช่วยได้สัก หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยก็น่าจะเป็น Upside ที่น่าจะเห็นได้ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปอย่างไรก็ตามนะคะก็เอ่ออยากจะให้อัปเดตเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะกลับมาอัปเดตแหละว่าเอ้ยเอ่อคอยจะไปเอ่อถามบริษัทอยู่เรื่อยๆว่าเอ้ยตัว
อืม
Synergy ที่ว่าเนี่ยมันเริ่มทยอยกลับเข้ามา ที่บริษัทได้สักเท่าไหร่แล้วนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราก็คิดว่าสำหรับปีหน้าก็คงน่าจะเห็นได้ค่ะ
อืม ได้ครับ พี่ทิพย์ครับแล้วผมถามนิดนึงครับ คือแล้วถ้าดูทรงตรงนี้คือต้องบอกก่อนว่าเอ่อ Home Improvement เราอาจจะชอบนะ แต่เราอาจจะแบบชอบอาจจะแบบเป็นเป็นในฝั่งของตัว discretionary กับ stable ที่มันแตกต่างกันไปนะครับ ถามพี่ทิพย์นิดนึงก็คือถ้าอย่างเงี้ยแล้วถ้าให้เราเลือกแต่จริงเอาคู่ได้นะ
อืม
แต่ถามพี่ทิพย์นิดนึงคือ ซี พี โอ กับ CPAXT ตอนเนี้ยพี่ทิพย์คิดว่านับจากราคาด้วยนะที่แบบบูขึ้นมาแบบโอ้ ซี พี โอ จาก ห้าสิบห้า ขึ้นมา หกสิบหก อย่างเงี้ยในขณะเดียวกัน CPAXT เนี่ยก็ถือว่ายังขึ้นน้อยนะครับจาก ยี่สิบแปดขึ้นมา
อืม
สามสิบสอง เนี่ยพี่ทิพย์คิดว่าณตอนนี้ถ้าให้เลือกซื้อเพื่อคาดการณ์เรื่องเกี่ยวข้องกับ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาทไอ้โทษที หนึ่งแสน หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาท แล้วก็เรื่องของมาตรการต่างๆภาครัฐที่จะมาทั้งในฝั่งของตัวเพิ่มกำลังซื้อลดค่าใช้จ่ายซึ่งแน่นอนกลุ่มค้าปลีกก็คงคง enjoy รวมถึงค่าแรงขั้นต่ำที่มีโอกาสในการปรับตัวขึ้นด้วยเนี่ยพี่ทิพย์คิดว่าแบบ CPAXT หรือ ซี พี โอ ควรจะ enjoy กับ benefit ตรงนี้มากกว่ากัน
เอ่อ ประเด็นที่บอมพูดอะ แน่นอนมัน มัน มันก็ point มาว่า benefit อะ CPAXT มันน่าจะเด่นกว่านะ แต่ แต่ว่า timing อะขอเป็นหลัง
โอ้
เป็นการกลับมาอีกครั้ง
โอ้
เป็นการกลับมาอีกครั้งของการเทรด
อืม
CPAXT ก็อาจจะเป็นตุลา ต้นตุลานะคะ เราคิดว่า safe คือ คือ คือเพื่อที่จะลด
ชัดเจน
คือไม่ได้หมายความว่า เอ่อ เราจำเป็นต้องลดสัดส่วนในวันนี้นะ เพียงแต่ว่า เอ่อ เนื่องจากว่าเขาจะหยุดเทรดไป เก้า วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดเนี่ย
อ่า
ช่วงนี้อย่างที่บอมอัปเดตให้กับท่านนักลงทุนก็คือว่ามันก็มีปัจจัยใหม่ๆเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ ก็
อืม
เราก็อาจจะถ้าเราอะเราอะชอบ CPAXT แล้วเราก็คิดว่า timing ที่ safe อะก็คือหลังการ amalgamate และกลับมาเทรดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเป็น timing ที่ดีนะคะ
อืม
แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อกังวลต่างๆมันจะลดไปแล้วนะคะ เป็นเรื่องของเรื่องของการ เอ่อ การหยุดเทรดอะไรพวกนี้ แล้วเราก็คิดว่าหลังจาก amalgamate แล้วเสร็จเนี่ย synergy ก็เริ่มจะเกิด ควรจะเริ่มเกิดขึ้นนะคะ ก็น่าจะเป็น
อืม
timing ที่ดีในการสะสมหุ้น CPAXT ในช่วงนั้นค่ะ
โอ้อันนี้เห็นด้วยเลยนะครับพี่ทิพย์สรุปให้เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราแนะนำซื้อราคาเหมาะสม สามสิบแปด บาท เปิด upside ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ขอบคุณทางพี่ทิพย์มากครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ